ซีฟัตที่ห้านี่ก็คือ อูมูมียัต อูมูมียัตนี่ก็คือโยเหมือนกับคนทั่วไป การใช้ชีวิตปกติเหมือนกับคนมุสลิมทั่วไป ไม่ใช่ ทำตัวเป็นใหญ่ไม่ใช่ว่าไปที่ไหนต้องมีเทเฉพาะไม่ใช่ว่าต้องมีเทหนังโดยเฉพาะต้องมีห้องพักเฉพาะ ไม่เอา เพราะว่าการเป็นโยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหนังกับบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมอัจมะอีนทั่วไปจนกระทั่งว่าคนทานออกมานี่ถามว่าในมุฮัมมัดล่ะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เล่ไม่ออกการเป็นโยของท่านนบีนี่คือโยพร้อมๆกับคนทั่วไปนี่ก็เรียกว่าซิฟัตอุมูมียะห์ นะโยเหมือนกับคนทั่วไปใช้ชีวิตปกติไม่เป็นคนพิเศษ นะไม่ใหญ่โตหรูหราอะไร ใช้ชีวิตเป็นคนปกติโยเหมือนกับคนปกติโยเบ้อเบ้อกับคนอื่น นะเขากินตรงไหนเขานอนตรงไหนไม่ยังตรงไหนโยเหมือนกันพร้อมกันทั้งหมดนี่คือซิฟัตหนึ่งที่ทำให้อัลลอฮฺตะอาลาตอบรับเรา นะพี่น้องครับนะ ซิฟัตนี้นั่นก็คือเราจะต้องนะรู้สึกว่าเรานี่เหมือนกับคนทั่วไป นะอย่าคิดว่าเรานี่เป็นคนพิเศษ ถ้าเราไปไหนต้องมีเทพิเศษ ต้องมีห้องพิเศษต้องมีรถพิเศษต้องมีรถมารับต้องมีอาหารพิเศษอบูบักรซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นคนที่ ในยุคของท่าน ในยุคที่ท่านเป็นคอลิฟะห์นะเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบ มุสลิมในตอนนั้นศาสนาอิสลามในตอนนั้นทั่วโลกทั้งโลกมุสลิมทั้งหมดนี่ก็คือต้องผ่านการมุชเราะห์จากอบูบักรซิดดีกในตอนนั้น แต่ว่าความ ตะวัดดอความอ่อนน้อมกวนการเป็นโยของอบูบักรซิดดีกนี่จะบอกว่า เด็กนะครั้งหนึ่งแต่อบูบักรนั่งรวมโยกับนะคนของท่านแล้วก็มีเด็กคนหนึ่งวิ่งมาถึงบอกว่านะโอ้อบูบักรนะป้าของเรานี่ออกไปข้างนอกไม่มีใครในบ้านนะเราจีรีดนุ่มนะไม่มีใครจีรีดนุ่มแพ้ให้กับเราอบูบักรซิดดีกก็คือยกขึ้นจากตรงนั้นนะแทนที่จะให้คนอื่นไปทำนะแต่ว่ายกขึ้นไปเอง ยกขึ้นไปเองเลยก็ไปรีดนุ่มให้กับเด็กไปกับนี่สัตว์โบทีมงานโบทีมงานโบปักพวกตั้งไว้ตรงนี้เลยก็นะออกไปรีดนุ่มให้กับเด็กนะหลังจากนั้นพอรีดนุ่มบอกถามแล้วนั่นนะว่านี่นุ่มนี่แต่เจ้าเจียวนี่เจียวแบบมีฟองหรือว่าไม่มีฟอง ถามกันแล้ว นี่เป็นองกับนะซิฟัตของคนเทนะสูงเขาจะโยนะเหมือนกับคนทั่วไปอุมูมียะห์แล้วก็การขิดมัตกับของอบูบักรซิดดีกนี่ไหมนะเรื่องนึงแต่บอกว่านะอบูบักรซิดดีกจะออกไปขิดมัตกับคนแก่คนหนึ่งตั้งแต่ก่อนซุบฮ์ ออกไปขิดมัตเตรียมเสื้อผ้าให้กวาดบ้านให้เตรียมน้ำให้เตรียมอาหารให้นะทุกอย่างนะจนกระทั่งว่าเพียบพร้อมหมดนี่เป็นองกับนะซิฟัตนะการโยแบบนะทั่วไปนี่ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะรักษาซิฟัตเหล่านี้ได้เราจะไม่สามารถถูกหลอกจากชัยฏอนไม่ฉะนั้นแล้วถ้าหากว่านะเราวางตัวเป็นใหญ่เราจะทุกนะปาดจากชัยฏอนทันที ชัยฏอนมันคือหมาป่าของเรา มันรอเมื่อหนึ่งเมื่อได้ที่เราลดนะลอยจากคนอื่นเราสูงขึ้นจากคนอื่นนี่แสดงว่านะเป็นเหยื่อของมันทันทีดังนั้นเป็นน้องที่มีเกียรติของอัลลอฮฺตะอาลา <coughs> ซิฟัตของการโยแบบอูมูมียัตนี่คือซิฟัตที่สำคัญแต่จะทำให้อัลลอฮฺตะอาลานั้นกอบูลเรา